สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับพบกับติดเขานะครับ วันนี้นะครับเราจะไปกางแคมป์นะครับ ที่อำเภอวังน้ำเขียวนะครับ เราจะไปที่ไร่รวยรินนะครับ ช่วงนี้นะครับบรรยากาศก็จะเย็นสบายหน่อยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มีฝนตกนะครับ ค่อนข้างมากนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าวันนี้นะครับฝนจะตกอีกหรือไม่นะครับ วันนี้นะครับไปกับรถคู่ใจนะครับคันนี้เลยนะครับขนของขึ้นหลังคาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราออกเดินทางกันได้เลยนะครับ พบกับติดเขา อันนี้ช่องอะไรครับ
ตะลอนตอกแคมปิ้งครับ
วันนี้นะครับเราจะไปแคมปิ้งนะครับที่ อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้เราจะไปที่ไร่รวยรินนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ฝนจะตกไหม เดี๋ยวมารอลุ้นนะครับ ตอนนี้กำลังรอน้ำแข็งอยู่รถน้ำแข็งมาแล้ว เดี๋ยวไปกันเลย รวยริน
ถึงแล้ว
เข้าฝั่งนู้น <laughs> ฝั่งนี้ก็เข้าได้ เขาได้ต้องฟัง ยังว่าทางเขานั้นแปลกๆ เราเกียดคุยดังเหรอ แม่ครัวของเราวันนี้นะครับ
แต่กระทะเห็นเห็นหัว มือมีอยู่ในนี้ อยู่ในรังนั่นแหละที่สีม่วงเธอน่ะมันจะเป็น เอ้ยหรือตอออกแล้ววะ
แม่ครัวทำอะไรเนี่ย
ทำผัดหมี่จ้า ที่คีบเหรอ ที่คีบก็ได้จ้ะ
ผัดหมี่โคราช
คุณ เมา
อันนี้กระทะมันน้อยไปหรือว่า
อ่ะ
เครื่องมันเยอะ
กระทะเล็ก เดี๋ยว
อ๋อกระทะมันเล็กโอเค แม่ครัวของเรานะครับวันนี้ ผัดหมี่โคราช ช่ำๆ
เหมือนเส้นจะแข็ง
กระทะมันเล็กไปนิดนึง
นิดนึง
นิดนึง <laughs>
เออไปลืมซอย
โฉมหน้าแม่ครัว
อืมอืมลืมทอยหมู ไม่ได้ลืมทอยเขา
<laughs>
ลืมทอยหมูออก
ส่วนเยอะ
น่ากินมาก
รอพักตะหลนนิดนึง ที่ไหนได้กระดูกไหมน่ะ
ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายสองนะครับบรรยากาศยามเย็นนะครับ
เริ่มละอร่อยทุกกระปุกไข่เจียว
ชิวๆลมเย็นสบายๆ อันนี้ผู้ร่วมเดินทางนะครับ
เย้แจ็คแบ็คโฮ
โอ้ย
เย้แจ็คแบ็คโฮ
<laughs> ช่องอะไรครับ ตลอนอะไรนะ
แล้วต่อ
ตลอนตอกนะครับเข้าไปกด กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้หน่อยนะ
ฝากกดตะไคร้หน่อย
กระทืบก็ได้
ฝากปักตะไคร้หน่อย
ปักตะไคร้ให้หน่อย
โคราชน้ำยังไม่ท่วม โคราชน้ำยังไม่ท่วมฝากปักตะไคร้หน่อยครับ
บรรยากาศนะครับตอนเย็น สบายๆ ตรงนี้จะเป็นร้านมะขามป้อมนะครับ ตรงข้างล่างนี้จะเป็นร้านพิเศษหนึ่งกับพิเศษสองนะครับ ส่วนของเราจะเป็นร้านธรรมดานะครับ ตรงนี้เต็นท์ของเรา เดี๋ยวมีอีกหลังนึงนะครับเดี๋ยวกำลังตามมา ตรงนี้ก็ ห้องครัวของเรานะครับห้องนอน บรรยากาศนะครับก็ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นวิวข้างหน้านะครับด้านหน้า เดี๋ยวพาลงไปดูนะครับ ถ้าใครสนใจที่แบบ อยาก ไม่อยากมาแบบ กางเต็นท์นะครับ เราก็ทางร้านก็จะมีบริการนะครับ รถบ้านนะครับ เราต้องจองมาในเพจ นะครับ บรรยากาศ ชิลๆนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ วันนี้เต็นท์ อ่าเยอะนิดนึง ผัดหมี่ของเรานะครับ สุกแล้ว เรามาเริ่มกินได้เลย
โอ้หนูอืม โอ้เห็นกับ
นี่เจ้าของร้านนะครับโฉมหน้าที่เศร้ามากเลย
ว่าน พากันเอาอันนี้ขึ้นดู ก้มปวดเอวแท้ว่าน
น้องตื่นหน่อยสิ น้องไม่ตื่น หลับตั้งแต่มานะฮะ
เอาอะไรฉันหาช่อง
เจ้าของร้านนะครับ ใครอยากเล่นกับน้องนะครับ มาได้เลยนะร้านมะขามป้อมนะครับ ไร่รวยรินวังน้ำเขียว ฮัลโหล อ่าตื่นแล้ว
ใจเจอดัง
ตื่นแล้ว เราหลับต่อ
โอ้ปั๊มบัวก็ เราแค่เองไม่เพียงก็แค่เลย ไม่ใช่ ช่องไหนเนี่ยช่อง ใช่ค่ะ เพิ่งสั่งได้นานเนี่ย ไม่นานบัตรประชาชนใครนะคะ
แต่ถ้าไลฟ์ไลฟ์ขายของใน TikTok มันไลฟ์ยังไง
ก็
ต้องเราต้องไปทำอะไรไหม
กักกักเอ่อกักเคยผูกตะไคร้อ่ะ
เดี๋ยวยังไม่ทำเล่น
ผู้ติดตามเท่าไหร่
เล่นไม่เป็นด้วย TikTok
กักกับบัตรประชา
ไลฟ์พระนี่แหละ
อ๋อ อาจจะไม่อาจจะไม่รู้ บดเลงเนี่ย
มันมีคนคนไลฟ์เยอะอยู่แต่กดเยอะ
แต่แต่แต่กักต้องพาเข้าไปแบบไม่ละเมิดอ่ะแบบ ไปนู่นบ้านเขียวก็โหลไม่ต้องเข้าบ้านเขียวอะ อะไรคืออะไร อ๋อไล่ปกติ ไล่ปกติยากปกติ โอกาสที่มันจะฟีดอ่ะ มันยากที่คนอื่นจะมาเจอกันมันยาก
ส่วนมากตอนนี้เฟซบุ๊กได้ง่าย
เขาก็จะแบบเช็คนิดนึง ไม่โต้เราเหมียวมันไม่มีด้วยไง
ยูทูบเบอร์ ที่ยูทูบเบอร์นะยูทูบเบอร์
มาแต่ร้อย แล้วอีกอันนึงเอ้า อู้อู้ โอ้ย กินให้ อีเดอร์สลายแกะเลย
มันขอดิจูมันต้องมันแบบ กูหลายรอบแบบ
เป็นไงบ้างครับ
อ้าง
ร้อน
เป็นไงบ้างแซ่บ เนี่ยตอนมันจะเข้าปากแล้ว
อื้อหือ ติดคอไหมเนี่ย
ง่วงได้ไหมครับ น้องโปบมัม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 เก่งมาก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 
น้องโป่ง น้องโป่ง
good boy good boy มัมมัม
เว้ยขยือซูมถ่ายควายเห็นลิ้นไก่หรือว่าเว้ยก็อ้าแล้วเว้ย คือใช่
สะดวก มันก็พอกินได้อยู่อะครับ
ใช่
เป็นไงบ้าง
ไม่ได้แย่หรอก
น้ำตาลนิดนึงใส่นิดนึง ไอ้กินเปรี้ยวๆก็มันกระเชิงเปรี้ยวอยู่
อืม เก็บ
อ้วนหมูน่ะ
นี่ข่าวบาย
เจียมเจีย
อืม
มีอะไรอีก
มีอะไรเงี้ย
ขอหอม
อืมอืมอืม
ขอหอมนะขอหอม
อืมยังไม่พอ
โอ้
น้องปุ่มมัมมัมมันเนี่ย
พอไหม
พอไหม
พอที่จะเข้าปากได้ไหม
พอไหม เข้าปากได้ไหม
โอ้อาบน้ำใหม่เด้อ
ไงหลักทวน
เจ้ากางเกงเรา
เป็นไงครับ
กูไม่กลัวผูกกางเกงเจ้าละตัวเลย
ใหญ่พูด ไม่ใช่กระโปรง <laughs> ขำใหญ่
หลอดลงลงหลอดคอตายอีกกู
จักอันเนี้ยกูอาบน้ำมาผัวกูกูกลัวแล้วร้านอ่ะเดี๋ยวเนี้ยมันชอบทำห้องน้ำเปลี่ยวจ้ะวัฒนาน่ะอยู่แบบ มึงออกมาจาก แล้วข้างหลังเป็นเขาอ่ะ กูแบบโอ้ย อาบถ้าเขาจะโตเขาไม่กล้าอาบ อย่างเองมีเพื่อนผู้หญิงเองก็เออไปอาบพร้อมกันมีสองห้องมีอะไรไปอาบพร้อมกันได้ไม่เราตะโกนคุยกัน แบบโอ้ไม่ไหว
เนอะตะโกนคุยกัน
เปลี่ยวเกิน ยังไม่เริ่ม
เหมือนภูทับเบิกอ่ะคุยกันในห้องน้ำตรงรอยลิ้มหมากเราคิดว่าเขาไม่ได้ยินพวกนี้กลางเต้นอยู่ข้างบนนั่นแหละได้ยินหมดเลยเว้ย
พูดแล้วยังดัง
น้ำของกูไม่เย็น
เสียงมันกล้องออกมาต่ำรูเลย
ของมึงเย็นไหม มึงของกูร้อน
ขนาดเองอยู่ข้างล่างยังยืนชัดเจ๋วเลย
ดีนะไม่นินทาพวกเต้นอื่นที่แม่งไม่รู้เรื่องเอาหม้ออบลมร้อนมาอบ
แม่งพัก เรียบร้อย
อบหมูอบไก่น่ะดีนะ
ดีนะไม่เป็นดีนะไม่เป็นคนขี้เมาทำเมาเรียบร้อยเลยมึงเขาเขาไปตบในห้องน้ำแน่
เป็นคนที่ไม่ค่อยกลัวนะบางทีไปกางเต็นท์คนเดียวก็ไปแบบบนเขา
อืมเขากลัวกับ
ไอ้ที่ไปตอนไหนนะไปนั่นน่ะ
เออ
เขาจะเที่ยงน่ะ
คนเดียวเออเขาไปคนเดียวแล้วทั้งลานมีคนเดียว
มันไม่มีหรอก
มันไปทั้งชุด
ได้ไหม
เค เอฟ ซี
แต่
<laughs> แล้วก็กลับชุดเก็บสี
มึงเป็นเหมือนกูไหมเวลามึงกลัวอะไรอ่ะมึงรู้เลยมันน่ากลัวแต่มึงชอบมอง
อ่า
ไม่รู้เป็นคนที่
เองรู้ปะเนี่ย เจ้าก็เลยกลัว
ไม่รู้ป่าชงป่าช้าตีสองตีสามก็เข้าไปจับตุ๊กแก
หลอนอ่ะ
ไปเขี่ยศพ ไม่ได้เขี่ยศพเขี่ยกระดูกเวลาเขาเผาอ่ะเราต้องไปเขี่ยดูว่า
ฟังอ่านจะไปไม่ไปเขี่ยศพ
เขี่ยซบเลยดิ
เขี่ยกระดูกว่ากระดูกไหม้หมดไหมอย่างเงี้ย
กูกำลังจะเรียกว่าซับเหลือกลับมาเมื่อกี้เขียซบก็มา
แล้วก็ ไม่ก็เขี่ยเขี่ยว่าถ้าไหม้ไม่หมดเราก็ต้องไปเขี่ยให้ไหม้ให้หมดก่อนหกโมงเช้าตีสองตีสาม
เพราะว่าเขาจะ
เผื่อใครอยากกินไข่ ยงไข่เจียว
เขาเปิดยัง
เปิดสองโมง
ขนาดใหญ่ๆยังอยู่ไม่ได้อยู่ อยู่ไหมน่ะโรงงานใหญ่ขนาดนี้
ขณะนี้เป็นเวลา แปดนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับ แดดยังไม่มีนะครับบรรยากาศเย็นสบายๆมีเมฆครึ้มนะฮะ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นวิว หน้าเต็นท์ของเรานะครับ บรรยากาศคือ เย็นสบายสบาย รับลมตอนเช้าๆนะครับจิบกาแฟเบาๆ ใครที่อยากมาสัมผัสนะครับ ลองมาได้นะครับ ไร่รวยรินวังวังน้ำเขียวนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านมะขามมะขามป้อมฮะ วันนี้เป็นวันเสาร์เต็นท์จะเยอะนิดนึงนะครับ แต่บรรยากาศนี่ ให้ สิบเต็มสิบเลยนะฮะ ตื่นมาตอนเช้าๆนะครับฟังเสียงนก ร้อง จิบกาแฟ ชิลๆไปเรื่อยๆนะฮะ ใครที่ชอบบรรยากาศแบบนี้นะฮะ ลองกันได้นะครับ
กี่โมงแล้วนะแต่ชิวอะ กินเลย แล้วแต่นะเจ้าของร้านเพราะว่าเก็บเต้นไม่ได้นะ
ขี้เกียจทำไปตากที่บ้าน
โน มันจะมีเด็ดไม่หนามีอะเดี๋ยวขวาแดงอุ้ยมีหมวกแล้ว มีปุ่มกดจุลมเนาะเต้นอ่ะ กดลำลอนกลับไปคืนเนี่ย โอ้ คือมันงง ก็ของต้นอ่ะ มันก็สวมอ่ะ ทันไปที่มันมุ่งเลยตอนเขาจะมาซื้อ เรียกวิ่งมาบ้านมานั่นน่ะ
ยังไม่ได้ก็ตาม
เนี่ยเขาขาย หมู ฮะ แล้วเดี๋ยวนี้เขามีรถเข็นให้เดี๋ยวเขาขยายร้านหมดแล้ว
โอเค
ปิดคลิป
โอเคปิด
เจอกันทริปหน้าครับผม สวัสดีครับ